b e ต้ากลูแคนคือน้ำตาลหลายโมเลกุลชนิดหนึ่งซึ่งมีน้ำตาลกลูโคสเรียงตัวกันและเรียกการเรียงตัวนี้ว่ากลูแคนวิธีการเรียงตัวของน้ำตาลกลูโคสนี้มี2แบบคือแบบ Alpha กลูแคนและแบบ Beta ากลูแคนการเรียงตัวแบบ Beta ากลูแคนนี้เองที่สามารถช่วยกระตุ้นการทำงานของภูมิต้านหานโรคได้ในปัจจุบันเห็ดนานาชนิดเช่นเห็ดกระดุมเห็ดลินจือเห็ดหอม และเห็ดมัสึทาเกะก็มีเบต้ากลูแคนผสม,มอยู่มากตัวของน้ำตาลกลูโคสต่างกันหลักการทำงานก็จะแตกต่างกันออกไปกลุ่มนักวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาวาสแห่งสหรัฐอเมริกาค้นพบว่าที่ผนังเซลล์ด้านนอกของเซลล์แมคโครฟาจในเม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นภูมิต้านทานโรคที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายมีตัวรับสัญญาณซึ่งจะทำงานได้ดียิ่งขึ้นเมื่อรวมตัวกับเบต้ากลูแคน เดือนมิถุนายนคริสตศักราช1991นิตยสาร Medical Journal กล่าวว่าเมื่อตัวรับสัญญาณรวมตัวกับเบต้า1316กลูแคนร่างกายจะกระตุ้นให้ภูมิต้านทานทำงานทันทีต่อมาการวิจัยเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพของการทำงานของเบต้ากลูแคนให้ถึงขีดสุดก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งค้นพบว่าเมื่อเบต้า1316กลูแคนรวมตัวกับกรดในร่างกายเช่นกรดอะมิโน กรดเมลิกและกรดฟอสโฟลิกจะกระตุ้นการทำงานของกรดเหล่านั้นให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นทีนี้ลองมาดูกันว่าเบต้า1,3,1,6กลูแคนมีผลต่อร่างกายมากแค่ไหนโครงสร้างการเรียงตัวของเบต้า1,3,1,6กลูแคนประกอบไปด้วยเลข1กับเลข3ซึ่งคือการเรียงตัวของโซ่หลักและเลข1กับเลข6เป็นการเรียงตัวของโซ่รอง เมื่อเบต้า1316กลูแคนเข้าไปในร่างกายจะทำหน้าที่หลากหลายเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายแต่ที่สำคัญคือเบต้า1316กลูแคนจะกระตุ้นการทำงานของกลุ่มเซลล์ในเม็ดเลือดขาวรวมถึงเซลล์มคโครฟาจซึ่งเป็นเซลล์ภูมิต้านทานโรคให้เพิ่มประสิทธิภาพในการจำแนกศัตรูและต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายเช่นเนื้องอกหรือเซลเล์มะเร็งเซลล์นเชอรัลคิลเลอร จะเสมือนเป็นจรวดมิสไซล์พุ่งชนต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมส่วนเซลล์นเชอรัลคิลเลอร์ทีจะรวมพลังกับเซลล์บีและเซลล์คิลเลอร์ทีโจมตีเซลล์ผ่าเหล่าหรือเซล์มะเร็งที่เกิดขึ้นในร่างกายดรเดวิดวิลเลอร์นักวิจัยชาวอเมริการายงานว่าเบต้ากลูแคนคือสารชีวภาพซึ่งกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิต้านทานโรคภายในเพื่อต่อสู้กับสิ่งผิดปกติเช่นเซล์มะเร็งเชื้อโรคสารพิษอีกทั้งคุมไม่ให้ร่างกายเกิดอาการแพ้ หรือการอักเสบที่เกิดจากการแพ้ภูมิภายในร่างกายของตนเองแม้กระทั่งในญี่ปุ่นเองก็มีรายงานเกี่ยวกับเบต้ากรูกแคนรีพิมพ์ออกมามากมายนอกเหนือจากทําให้เซลล์มะเร็งหรือเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวอ่อนกําลังลงแล้วยังมีประสิทธิภาพดีสําหรับโรคเบาหวานอีกด้วยกล่าวคือ เบต้ากรูแคนเป็นตัวช่วยนำพาแคาลเซียมที่อยู่ในเลือดไปยังตับอ,อ่อนเพื่อให้ร่างกายหลั่งอินซูลินออกมาได้อย่างเพียงพอที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้มีมากเกินไปนอกจากนี้เบต้ากรูแคนยังช่วยปรับระดับความสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิงและมีผลต่อโรคซึ่งเกิดจากการทำงานผิดปกติของภูมิต้านทานโรคเช่นโรคภูมิแพ้โรคไขข้อกระดูกอักเสบมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่าหากทานเบต้ากรูแคนต่อเนื่องกัน3าปีขึ้นไป จะมีภูมิต้านทานโรคในร่างกายมากกว่าคนที่ไม่ทาน5 7ถึงเเท่าการวิจัยเบต้ากรูแคนในฐานะที่เป็นอาหารชนิดหนึ่งยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาเบต้ากรูแคนที่พบในเห็ดเช่นเห็ดกระดุมได้รับความนิยมมากเป็นอันดับหนึ่งแต่ในปัจจุบันเบต้ากรูแคนที่ได้จากชูรินซีอย่างยีสต์ดำกำลังเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้าง เชื้อยีสต์ดำจะสร้างสารในรูปแบบเจลซึ่งมีชื่อเรียกว่า a u r e o b a c ิเ r ียมขึ้นมาพันรอบตัวเองที่ภายนอกเซลล์เบต้ากลูแคนจากยีสต์ดำนี้เองที่มีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนอันสมบูรณ์แบบเพราะมีองค์ประกอบหลักเป็นเบต้า1,3,1,6กลูแคนซึ่งมีกลูแคนผสมอยู่มากกว่าเบต้ากลูแคนที่มีอยู่ในเห็ดมากถึง1ิงเท่าเป็นที่ทราบกันดีว่าเบต้ากลูแคนสามารถทำงานร่วมกันได้ดีกับกรดในร่างกายเช่นกรดอะมิโนกรดเมลิก หรือกรดฟอสฟอริกเป็นต้นอีกทั้งเบต้ากรูกแคนที่ได้จากยยสต์ดำยังมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระจึงมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดแอคทีฟออกซิเจนหรืออนุมูลอิสระอันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคนานาชนิดนอกจากนี้เบต้ากรูกแคนที่ได้ยังอยู่ในรูปเจลไม่ผ่านกระบวนการปดให้เป็นผงหรืออาจให้เป็นเม็ดจึงมีคุณประโยชน์หลากหลายเช่นเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนำพาสารอาหารสู่ร่างกาย และรับประทานร่วมกับอาหารนานาชนิดได้ซึ่งทำให้ง่ายต่อการนำเข้าสู่ร่างกายเบต้า1316กลูแคนอันสมบูรณ์แบบนี้ได้รับการพัฒนาด้วยเทคโนโลยีชีวภาพใหม่ล่าสุดเดือนเมษายนคริสต์ศักราช1996อ้างอีจากประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่120ของประเทศญี่ปุ่นเบต้า1316กลูแคนได้รับการรับรองว่าปลอดภัยในฐานะที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร